Part สุดท้ายนะคะ จะเป็นกระดาษทำการและการสื่อสารผลค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นการปฏิบัติงานตามแผนการปฏิบัติงาน แยกเป็นกระดาษทำการ 5 ฉบับ และทำรายงานผลการตรวจสอบเสนอผู้บริหาร เราไปดูกันเลยค่ะ ว่าแต่ละกระดาษทำการเราตรวจสอบและมีวิธีการตรวจสอบอย่างไรบ้าง กระดาษทำการ A2 เรื่อง สรุปผลการคำนวณอัตราส่วนการหมุนเวียนของสินค้า วัตถุประสงค์ในการตรวจสอบ เพื่อคำนวณหาอัตราส่วนการหมุนเวียนสินค้าคงเหลือ และวิเคราะห์เปรียบเทียบสินค้าที่มีอัตราส่วนการหมุนเวียนสินค้าผิดปกติ วิธีการตรวจสอบ คำนวณอัตราหมุนเวียนของสินค้าปี 2562 2563 และสอบถามหัวหน้าแผนกคลังสินค้า ขอบเขตการตรวจสอบ สินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่ายจำนวน 4 รายการ ตรวจ 100% สินค้าคงคลัง ณ วันที่ 31 มกราคม 2564 สรุปผลการตรวจสอบ จากการตรวจสอบสินค้าในคลัง กลุ่มผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่าย พบว่าสินค้า 2 รายการ คือ 1. สาหร่ายอบ มีจำนวนสินค้าที่จัดเก็บไม่เหมาะสมตามระดับแม็กมิน จากการสอบถามหัวหน้าแผนกคลังสินค้าถึงสาเหตุพบว่า พนักงานแผนกคลังสินค้าไม่ปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติงาน ในกระบวนการขออนุมัติจัดซื้อ ส่งผลกระทบให้จำนวนสินค้าคงคลังมีระดับการจัดเก็บที่ไม่เหมาะสม บริษัทมีต้นทุนของสินค้าคงคลังเกินความจำเป็น รวมไปถึงอาจส่งผลกระทบให้สินค้าเสื่อมสภาพ 2. สาหร่ายเทมปุระ มีอัตราหมุนเวียนสินค้าคงเหลือลดลงผิดปกติ มีสินค้าเสื่อมสภาพ จากการสอบถามหัวหน้าแผนกคลังสินค้าถึงสาเหตุพบว่า พนักงานแผนกคลังสินค้าไม่ปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติงานในกระบวนการจัดเก็บสินค้า การจัดเก็บสินค้าใช้ระบบไฟโฟ และสินค้าต้องมีสภาพพร้อมใช้งาน ไม่มีสินค้าชำรุด ส่งผลกระทบให้เกิดการด้อยค่าลงของสินค้าคงเหลือ
กระดาษทำการ A3 เรื่อง สรุปผลการตรวจสอบระดับการจัดเก็บสินค้า วัตถุประสงค์ในการตรวจสอบ เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมในประเด็นสำคัญที่พบว่าสาหร่ายอบ มีจำนวนสินค้าที่จัดเก็บไม่เหมาะสมตามระดับแม็กมิน วิธีการตรวจสอบ ตรวจนับสินค้าคงคลัง ขอบเขตการตรวจสอบ สินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ขนมขบเคี้ยวประเภทสาหร่ายจำนวน 4 รายการ ตรวจ 100% สินค้าคงคลัง ณ วันที่ 31 มกราคม 2564 สรุปผลการตรวจสอบ จากการตรวจสอบจำนวนสินค้าคงคลังพบว่าสินค้า 1 รายการ มีระดับการจัดเก็บที่ไม่เหมาะสมตามระดับแม็กมิน คือ สาหร่ายอบ มีจำนวนคงคลังมากกว่าระดับแม็กจำนวน 2,000 ชิ้น จากการสอบถามหัวหน้าแผนกคลังสินค้าถึงสาเหตุพบว่า หัวหน้าแผนกคลังสินค้าเซ็นอนุมัติขอจัดซื้อ โดยไม่ตรวจสอบเอกสารประกอบการสั่งซื้อ ไม่มีการตรวจสอบจดสั่งซื้อ ทำให้จำนวนสินค้าคงคลังมีระดับการจัดเก็บที่ไม่เหมาะสม บริษัทมีต้นทุนของสินค้าคงคลังเกินความจำเป็น รวมไปถึงอาจส่งผลกระทบให้สินค้าเสื่อมสภาพ กระดาษทำการ A4 เรื่อง สรุปผลการตรวจนับ และการสังเกตสภาพสินค้า สินค้าที่พบปัญหา วัตถุประสงค์ในการตรวจสอบ เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมในประเด็นสำคัญที่พบว่า พนักงานแผนกคลังสินค้าไม่ปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติงาน ในกระบวนการจัดเก็บสินค้า การจัดเก็บสินค้าใช้ระบบ FIFO และสินค้าต้องมีสภาพพร้อมใช้งานไม่มีสินค้าชำรุด ส่งผลกระทบให้เกิดการด้อยค่าลงของสินค้าคงเหลือ วิธีการตรวจสอบ ตรวจสอบ stock card สินค้าที่พบปัญหา สาหร่ายเทมปุระ ว่าเป็นไปตามคู่มือการปฏิบัติงาน ในกระบวนการจัดเก็บสินค้าระบบ FIFO หรือไม่ ขอบเขตการตรวจสอบ stock card รหัสสินค้า SP0004 สาหร่ายเทมปุระ ประจำเดือนมกราคม 2565 สรุปผลการตรวจสอบ จากการตรวจสอบ stock card รหัสสินค้า SP0004 สาหร่ายเทมปุระ ประจำเดือนมกราคม 2565 พบว่า พนักงานคลังสินค้าไม่ปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติงาน ในกระบวนการจัดเก็บสินค้าระบบ FIFO พบสินค้าเสื่อมสภาพจากการสอบถามหัวหน้าแผนกคลังสินค้าพบว่ามีการรับพนักงานใหม่เข้ามาทดแทนพนักงานประจำที่ติดเชื้อโควิด -19 แบบเร่งด่วน โดยไม่ได้มีการอบรมชี้แจงเกี่ยวกับคู่มือการปฏิบัติงาน ให้พนักงานใหม่ได้ทราบและปฏิบัติตาม ส่งผลให้สินค้าคงเหลือไม่เป็นไปตามระบบ FIFO และพบสินค้าเสื่อมสภาพเกิดการด้อยค่าของสินค้า
กระดาษทำการ A5 เรื่องสรุปผลการตรวจสอบการบริหารสินค้าคงคลัง สรุปข้อสังเกตการณ์คือมีจุดอ่อนในระบบการจัดเก็บสินค้าค่ะ เกณฑ์การประเมินนะคะ 1. จำนวนสินค้าที่จัดเก็บต้องเหมาะสมตามระดับแม็กมินที่กำหนด และสินค้ามีสภาพพร้อมใช้งานค่ะ 2. การจัดการสินค้าคงคลังใช้ระบบ FIFO สภาพที่เกิดนะคะ 1. พบจำนวนสินค้าที่จัดเก็บไม่เหมาะสมตามระดับแม็กมินและมีสินค้าเสื่อมสภาพค่ะ 2. การจัดการสินค้าคงคลังไม่เป็นไปตามระบบ FIFO สาเหตุนะคะ 1. หัวหน้าแผนกคลังสินค้าเซ็นอนุมัติขอจัดซื้อ โดยไม่ตรวจสอบเอกสารประกอบการสั่งซื้อ ไม่มีการตรวจสอบจุดสั่งซื้อค่ะ 2. มีการรับพนักงานใหม่เข้ามาทดแทนพนักงานประจำที่ติดเชื้อโควิด -19 แบบเร่งด่วน โดยไม่ได้มีการอบรมชี้แจงเกี่ยวกับคู่มือการปฏิบัติงาน ให้พนักงานใหม่ได้ทราบและปฏิบัติตามค่ะ ผลกระทบนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ 1. จำนวนสินค้าคงคลังมีระดับการจัดเก็บที่ไม่เหมาะสม บริษัทมีต้นทุนของสินค้าคงคลังเกินความจำเป็น และ 2. สินค้าคงเหลือไม่เป็นไปตามระบบ FIFO และพบสินค้าเสื่อมสภาพเกิดการด้อยค่าของสินค้าค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ 1. หัวหน้าแผนกคลังสินค้าจะต้องตรวจสอบเอกสารประกอบการสั่งซื้อ ว่าครบถ้วนและถึงจุดสั่งซื้อก่อนเซ็นอนุมัติขอจัดซื้อ
2. หัวหน้าแผนกคลังสินค้า ต้องอบรมและชี้แจงเกี่ยวกับคู่มือการปฏิบัติงานให้พนักงานใหม่ทุกครั้ง และมีการประเมินติดตามผลการทำงานเป็นประจำทุกเดือน ในช่วงระยะเวลาที่ยังไม่ผ่านการปรับระดับเป็นพนักงานประจำ และ 3. นำโปรแกรมสต็อกสินค้ามาใช้ในการบริหารสินค้าคงคลังค่ะ ความเห็นจากการประชุมปิดการตรวจเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 มีความเห็นคือเห็นด้วยค่ะ และเสนอเพิ่มเติมว่า ฝ่ายบริหารจะเข้ามาตรวจสอบการทำงานของหัวหน้าแผนกคลังสินค้า และมีการทดสอบการใช้โปรแกรมสต็อกสินค้าเป็นระยะเวลา 1 เดือน เพื่อประเมินว่าระบบการบริหารสินค้าคงคลังของโปรแกรมสต็อกสินค้าปฏิบัติได้ผลจริงหรือไม่ค่ะ ซึ่งเป็นข้อตรวจพบแบบมีนัยสำคัญนะคะ และเกี่ยวกับวัตถุประสงค์การควบคุมด้านการปฏิบัติงาน หรือตัว O นั่นเองค่ะ และก็ยังเป็นกิจกรรมควบคุมหลักด้วยค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นหนังสือนำรายงานการตรวจสอบของบริษัทเจ้าสัวน้อย Food and Marketing จำกัดมหาชนค่ะ เสนอหัวหน้าแผนกคลังสินค้า เสนอโดยสำนักงานตรวจสอบภายใน ผู้อำนวยการสำนักงานตรวจสอบภายในลงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 สำเนาเรียน ประธานกรรมการการตรวจสอบ ประธานกรรมการบริษัท และกรรมการบริษัทค่ะ ซึ่งในรายงานการตรวจสอบก็จะมีข้อมูลดังนี้ค่ะ เรียนหัวหน้าแผนกคลังสินค้า จากผู้บริหารสำนักงานตรวจสอบภายใน เรื่องรายงานผลการตรวจสอบการบริหารสินค้าคงคลัง วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ฝ่ายตรวจสอบภายในของบริษัทเจ้าสัวน้อย ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้ง จำกัดมหาชน ได้ตรวจสอบการปฏิบัติงานด้านการบริหารสินค้าคงคลัง ตามแผนการตรวจสอบประจำปี ซึ่งได้วางแผนโดยการใช้แนวการประเมินความเสี่ยง และได้รับความเห็นชอบของคณะกรรมการตรวจสอบภายในแล้ว วัตถุประสงค์ของการตรวจสอบ เพื่อประเมินประสิทธิผลของการควบคุมระบบการบริหารสินค้าคงคลัง ว่าปฏิบัติตามคู่มือการปฏิบัติงานจริง และบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนด ขอบเขตการตรวจสอบ ได้รวมถึงขั้นตอนและวิธีการในการอนุมัติขอจัดซื้อ การตรวจสอบเอกสารประกอบการอนุมัติขอจัดซื้อ การตรวจสอบการจัดเก็บสินค้า โดยใช้การตรวจนับสินค้า และคำนวณหาอัตราส่วนการหมุนเวียนของสินค้า รวมทั้งการสังเกตการณ์ การสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้ปฏิบัติงานในระหว่างวันที่ 1 ถึง 8 กุมภาพันธ์ 2564 และรายงานนี้ได้ผ่านการประชุมร่วมกับผู้บริหารที่เกี่ยวข้องจนได้ข้อสรุปผลร่วมกันแล้ว สรุปผลและความเห็นของผู้ตรวจสอบ ในภาพรวมเห็นว่า กระบวนการบริหารสินค้าคงคลังมีการควบคุมในระดับที่น่าพอใจ พบข้อตรวจพบที่มีนัยสำคัญ 2 ข้อ ซึ่งได้รับการแก้ไขแล้ว ตามรายละเอียดแนบในภาคผนวกค่ะ ความเห็นและแผนการแก้ไขของฝ่ายบริหาร ฝ่ายบริหารได้มีแผนการปฏิบัติการแก้ไขตามข้อตรวจพบที่เหมาะสมและทันการ ตามรายละเอียดแนบในภาคผนวก สำเนารายงานเสนอ ประธานคณะกรรมการ ประธานคณะกรรมการการตรวจสอบ และกรรมการผู้อำนวยการบริษัทค่ะ ในส่วนของภาคผนวกก็จะมีข้อมูลดังนี้ค่ะ ข้อตรวจพบที่มีนัยสำคัญ พบจุดอ่อนสำคัญในระบบการจัดเก็บสินค้า เกณฑ์การประเมินนะคะ 1. จำนวนสินค้าที่จัดเก็บต้องเหมาะสมตามระดับแม็กมินที่กำหนด และสินค้ามีสภาพพร้อมใช้งานค่ะ 2. การจัดการสินค้าคงคลังใช้ระบบ FIFO สภาพที่เกิดนะคะ 1. พบจำนวนสินค้าที่จัดเก็บไม่เหมาะสมตามระดับแม็กมิน และมีสินค้าเสื่อมสภาพ 2. การจัดการสินค้าคงคลังไม่เป็นไปตามระบบ FIFO สาเหตุนะคะ 1. หัวหน้าแผนกคลังสินค้าเซ็นอนุมัติขอจัดซื้อ โดยไม่ตรวจสอบเอกสารประกอบการสั่งซื้อ ไม่มีการตรวจสอบจุดสั่งซื้อค่ะ 2. มีการรับพนักงานใหม่เข้ามาทดแทนพนักงานประจำที่ติดเชื้อโควิด -19 แบบเร่งด่วน โดยไม่ได้มีการอบรม ชี้แจงเกี่ยวกับคู่มือการปฏิบัติงานให้พนักงานใหม่ได้ทราบ และปฏิบัติตามค่ะ ผลกระทบนะคะ 1. จำนวนสินค้าคงคลังมี
ทางผู้จัดทำต้องขอขอบคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วันศิริ ประเสริฐทรัพย์ ที่คอยให้คำแนะนำ และหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะพอเป็นประโยชน์ต่อผู้พบเห็น หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางผู้จัดทำน้อมรับคำติชม และขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ